ก็ยังบ่เห็นอิหยังเข้ามาคุณไล่คุณสุ
ทายแน่ให้ทายแน่จ้า ให้ทายแน่ให้ทายแน่จ้า ให้ทายแน่งูมาลอยน้ำเล่นนะคะท่านผู้ชม ให้ทายแน่ เอา
ไปแล้ว
ใส่ละ
พูด
งูดำใหญ่นะคะท่านผู้ชม
เขาป้าหญ้าพุ่นเด้พุ่นเรื่อง
งูหยังบุนี่เออเออเออพุดพุดพุดลอยไปพุดแล้ว ลอยไปพุดแล้วนะฮะ
อืม
ลอยไปพุดแล้ว เห็นบ่
ยังไม่
เห็นบ่
ไม่สีเกเดีย
ใส่ละ
ยังไม่สีเกเดียพุ่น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 
ไปพุดแล้วไปพุดแล้วนะฮะท่านผู้ชมค่ะไปใต้พุดแล้ว งูดำงูดำงูหยังวะยาย
อย่างนั้น
สีดำข้างนอก
อืม
จักงูหยังเนี่ยฮะท่านผู้ชมหาสีดำ
อืม ยันแต่งูเห่า
ลอยไปลอยมาฮะ
ยันแต่งูเห่า
พ่องูดำใหญ่ลอยน้ำไปลอยน้ำมาอยู่พ่อ
หางกุนกุน
มาเบิ่งแม่
หางกุนเด้ มาเลี้ยงเนี่ยน่ะเมืองแน่มันไล่อย่างผู้ใดเข้ามากูก็บ่ขึ้นของกู
จักบ่ขึ้นก็บ่เห็นแล้วเนาะ
อืม มันบ่ขึ้นบ่
ลอยไปใส่ละยาย
พูดย้อนตกเตียง
โอ้ยมังหันบ่เห็นเนาะ
โอ้ย งูดำนา
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะเมื่อวานนี้นะคะโอ้ย งูลอยน้ำเล่นนะคะ งูดำงู ทายน้ำกับท่านนะคะท่านผู้ชมค่ะเห็นหน่อยๆนะคะ อ่ะ วันนี้มีอย่างอีกว่าบัดที่นี่ มีอะไรมาให้ดูอีกไหมจ๊ะ อ่ะท่านผู้ชมค่ะกะ งวดก่อนนะคะกับแปดเก้าตรงๆเลยนะคะแอดเรก็เลย มาตามให้นะคะท่านผู้ชมค่ะงวดก่อนแปดเก้าตรงๆนะคะไปดูย้อนหลังนะคะช่อง ไทยห้าห้านะคะแอดเรเปลี่ยนชื่อนะคะ อ่ะเรามาขอเลยนะคะแต่เช้าเลย อ่ะ เพื่อมีใครมองเห็นนะคะแต่ว่า เอ่อเลขทูบเราเข้านะคะงวดก่อนเนาะ อ่ะ เพื่อปู่เพิ่นให้เนาะ อุ้ย หวยรัฐบาลวันนี้เด้อปู่เด้อ สิบโมงแลง ออกประมาณนี้ล่ะ เขียนผ่านเลขธูปให้ลูกให้หลานนี่เด้อ จุดธูปขอเพิ่นก่อนเนาะ งวดก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะกับแปดเก้านะคะ อ่ะเลขธูปเราก็ได้จุดแล้วนะคะ อ่ะ ขออนุญาตเด้อเจ้าพระปู่เจ้าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงเจ้าที่เจ้าทาน มื้อนี้ก็มาขอรบกวนเด้อปู่เอ้ย ขอโชคขอลาภ ปู่เคยให้อยู่กับโปรดภัยนี่เด้อปู่เด้ออ่ะท่านผู้ชมขาแปดมาแล้ว แม่นเลขแปดบ่เลขแปดนะคะท่านผู้ชม เลขแปดนะคะอ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยว่าเป็นเลขแปดเด้อเลขสองนะคะ เลขสองนะคะท่านผู้ชมสองมานะคะ อ่าขยายนิดนึงนะคะเลขสองนะคะ อ่า เลขสองนะคะชัดแจ๋วนะคะ ต้องเริ่มว่าจะย่อนขากล่องลงให้ นะคะ อ่ะค่ะท่านผู้ชม เลขสองนะคะ ปุ้ยเขียนผ่านเลขถูกมาให้ผู้ขานี่เด้อหวยรัฐบาลเด้อปูเด้อวันนี้ โอ้ย ซอยลูกซอยหลานเด้ออย่าทิ้งลูกทิ้งหลานเด้อ นี่รัฐบาลไทยเด้อปูมื้อนี้ สองมาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ สองมาแล้วสองมึงเกิ่งเลยนะคะ สองอย่างน้อ มันเกี่ยวกันอยู่บ่ มันเกี่ยวกันอยู่บ่
โลโลโล นี่ก็เป็นสัญญาณรอยครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ ขอให้น้องๆทุกคนไปทำความสะอาดเขตตามเขตรับผิดชอบด้วยนะครับ
หืมหัวเลขห้ามาแล้วท่านผู้ชม สองห้า